เวลาคนมีปัญหาอะไรเนี่ย เขาจะหายใจเฮือกเฮือก เราเรียกว่าถอนลมหายใจ แสดงว่า ลมหายใจนะ จะช่วยอะไรบางอย่างให้ผ่อนคลายลงไป เช่นมีความวิตกกังวล บุคคลผู้นั้นก็จะ ถอนหายใจเป็นระยะระยะ คราวนี้ถ้าเรา มาพิจารณาอย่างนี้ว่า เราเกิดมาเนี่ยเรามีลมหายใจเรามีชีวิต คุณประโยชน์ของลมหายใจเนี่ยให้ชีวิตเรา แต่เท่านั้นยังไม่พอ ลมหายใจยังมี ความสามารถในการที่ทำให้ ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยเป็นปกติ เป็นปกติในด้านอารมณ์นะ ปกติเราก็จะมีอารมณ์ต่างๆดีใจเสียใจ โกรธเคือง ขุ่นเคืองใจวิตกกังวล ลมหายใจก็ใช้ประโยชน์ได้ถ้าเรารู้จักใช้ลมหายใจ ส่วนในเรื่องของการ อันนี้เรียกว่า เป็นพื้นฐานของชีวิตลมหายใจเนี่ย เอามาใช้ได้ตลอด เป็นพื้นฐานของชีวิตเรา แม้กระทั่งเราปฏิบัติ ในขณะที่เรากำลังเคลื่อนความรู้สึกไปตามผิวกาย มันเป็นช่วงที่ ทำได้ยากทำไม่ไป แล้วก็จิตไม่สงบเอามากๆแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจก็จะช่วยผ่อนคลาย พอผ่อนคลายแล้วก็กลับไปทำเคลื่อนความรู้สึกตามผิวกายได้อีก แสดงว่าลมหายใจเนี่ยมีประโยชน์ มีประโยชน์จริงๆอานิสงส์ของลมหายใจนะมีประโยชน์มากๆ ถ้าหากว่าเราพิจารณาดู เวลาเรามีอารมณ์อะไรแล้วเราถอนลมหายใจเนี่ย แสดงว่า เรากลับมาอยู่กับ การมีสติ แล้วใช้การหายใจนะ เป็นเครื่องช่วย แต่น่าเสียดายที่มนุษย์เราโดยมากก็ไม่ได้สนใจเรื่องลมหายใจ ทั้งๆที่เรามีชีวิตอยู่ก็อยู่กับลมหายใจ แต่คนที่ได้รับประโยชน์ก็คือคนที่รู้จัก อยู่กับลมหายใจเข้าออกเข้าออก ฝึกจนคุ้นเคย ในสภาพปกติเนี่ยฝึกจนคุ้นเคย แค่สังเกตลมหายใจเข้าลมหายใจออก ดูกระแสของลม ว่ากระแสของลมเนี่ยเข้าไปกระทบผนังจมูกตรงไหนบ้าง หรือว่าเข้าช่อง จมูกทางด้านไหนบ้าง หรือว่ากระแสลม มีความต่าง ร้อน อุ่นขึ้นอย่างไรบ้าง เราฝึกอย่างนี้ พอฝึกอย่างนี้ ความละเอียดของลมหายใจทำให้จิตเราละเอียดไปด้วย เมื่อเราคุ้นเคย พอเรามีความวิตกกังวล เราก็ดึงเอามาใช้ เรามีความโกรธเราก็ดึงเอามาใช้ ปรับลมหายใจ ปรับลมหายใจ ลมหายใจเป็นกายอาจจะเป็นกายละเอียด พอปรับลมหายใจ จิตเราก็สงบลง กายกับใจนะมันเชื่อมโยงกัน ถ้าเราเข้าใจหลักตรงเนี้ย ที่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นเนี่ยก็คือเห็นความเชื่อมโยงระหว่างกายกับใจ ใจเป็นปกติกายก็ปกติ ใจไม่ปกติ ขุ่นมัววิตกกังวลดีใจใจก็ไม่ปกติ ถ้าใจปกติ กายก็ปกติลมหายใจก็ปกติ ดังนั้นการฝึกอยู่กับลมหายใจ วันหนึ่งนึกได้อยู่กับลมหายใจ ตอนไหนนึกได้อยู่กับลมหายใจ แค่ไม่กี่รอบของการหายใจเข้าหายใจออกทำจนเราคุ้นเคยว่าเราจะต้องอยู่กับลมหายใจ แล้วไม่ต้องมีคำภาวนา ไม่ต้องเอาคำพุทโธไม่ต้องเอาอะไรมายุ่ง เพราะเราต้องการความละเอียดของจิต ในการเฝ้าสังเกตลมหายใจ ถ้าเราเอาคำภาวนาเข้ามามันเป็นเรื่องศรัทธามันจะ แย่ง สติของเราเป็นสองส่วน แล้วจะแย่งเอาไปมากเราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ของลมหายใจ ดังนั้นให้เราเข้าใจแบบนี้ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาที่สูงขึ้นไป ที่เคลื่อนความรู้สึกไปตามผิวกายเนี่ย ก็เพื่อให้เราเจริญปัญญา มากขึ้น เห็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้น ที่ร่างกายของตนเองรู้จักกายของตัวเองมากขึ้น รู้จักการสงบระงับ มีวิธีการในการที่ทำให้ จิตไม่หวั่นไหว เรียกว่าอุเบกขามากขึ้นนั่นอีกระดับหนึ่ง แต่พื้นฐานเนี่ยเราเอาง่ายๆอยู่กับลมหายใจ ถ้าเราใช้ได้อย่างนี้เราก็มีประโยชน์โขแล้ว นะครับอันนี้ก็พอสมควร